สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้อ่าที่กบจะมาคุยเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของ รัสเซียนะคะแล้วก็ยูเครนนะคะซึ่งตอนนี้กบอยู่ประเทศรัสเซียมอสโกนะคะจะมาบอกสถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้องที่ประเทศไทย มีความวิตกกังวลเพราะได้เสพข่าวและฟังข่าวจากประเทศไทยเนี่ยก็เลยเป็นห่วงว่าคนที่อยู่ประเทศรัสเซียเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างพี่น้องชาวไทยที่อยู่รัสเซียจะเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าตอนนี้เหตุการณ์ปกติค่ะนะคะทำงานปกติผู้คนที่นี่ก็ทำงานปกติเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่ผู้คนที่นี่ วันนี้เดินทางมาเมโทรกับรถเมล์ให้เพื่อนๆดูนะปกติทุกอย่างค่ะทำงานปกติแต่เขาอยู่อย่างมีสติ นะคะเตรียมตัวเตรียมพร้อมเท่านั้นเอง นะคะเหตุการณ์ที่นี่นะคะผลกระทบที่ได้ตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าเงิน นะเงินเดือน การใช้จ่าย นะคะแล้วสถาน สถานที่ต่างๆก็ปิดที่เขามีเครือข่ายแล้วก็การค้ากับต่างประเทศก็ปิดตัวลง นะ เยอะแยะเลยเป็น ร้อยๆที่เลยนะคะที่เป็นของต่างชาติก็ปิดตัวลงคือไม่ได้ทำคว่ำบาตรกับประเทศรัสเซียนะคะ แล้วก็ผลกระทบอย่างคือ การส่งเงินนะคะการส่งเงินก็ส่ง ไม่ได้แล้วตอนนี้ทางบัตรเครดิตหรือทางโทรศัพท์หรือการโอนเงินต่างๆก็ส่งไม่ได้นะทำธุรกรรมทางการเงินก็ลำบากแต่ถ้าใช้บัตรในที่ขายซื้อของหรือใช้บัตรในการโอนเงินในประเทศก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ก็สายการบินต่างๆก็เริ่มปิดตัวลงนะคะ แต่ก็มีสายการบินที่เปิดอยู่แต่ว่าเนี่ยฮะราคาก็จะสูงเห็นไหมคะ ไม่ว่า จะเดินทางมาที่นี่ก็ราคาสูงจะเดินทางไปก็ราคาสูงยังราคาสูงอยู่ เนี่ยค่ะ ก็พิจารณาดูว่าถ้าทนไหวก็ทนอยู่ไปก่อนยังไม่ต้องส่งเงินกลับบ้านนะคะถ้าทนไม่ไหวก็ซื้อตั๋วกลับได้เลยจ้าแต่ราคาครึ่งแสน เลยครึ่งแสนบาท เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะ ก็ ลองซื้อตั๋วแล้วก็ลองดูว่าอยากกลับหรือเปล่า ถ้าอยากกลับก็ตามสบายเลยจ้าซื้อได้เลยจ้า ส่วนการเป็นอยู่ค่ากินต่างๆก็ราคาก็จะสูงขึ้นราคาก็อัพขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้น นะคะ ค่าของต่างๆราคาสูงขึ้น นะคะราคาที่เขาเรียกว่า เพิ่มมากขึ้นอ่ะ จากสองร้อยก็ประมาณสามร้อย สี่ร้อยอย่างเงี้ยรู รูเบิลอย่างเงี้ยมันก็ราคาจะแพงขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเลยแต่เงินเดือนเราก็น้อยลงนะคะค่าค่าเงินน้อยลงถ้าใครที่จะส่งตังค่าเงินตอนนี้ก็สูงมากเห็นไหมคะตอนนี้แลกเป็นดอลลาร์หนึ่งร้อยยี่สิบ แลกเป็นตอนนี้นะคะ แลก คืนก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วแต่บางวันนะคะ ตอนนี้ก็ไปแลกได้นะคะถ้าอยากแลกถ้ามีเงินดอลไปแลกก็เป็นรูเบิลมา ก็ได้ <laughs> แต่ไม่เอาอะค่ะยังไม่อยากเสี่ยงนะคะตอนนี้ แล้วก็ ถ้าส่งกลับบ้านนี่เห็นไหมถ้าส่งกลับบ้าน สูงขนาดไหนดูได้เท่าไหร่เองได้กี่บาทเอง ส่งไป แสนหนึ่งได้กี่บาท โหน้อยได้น้อยมาก กว่าบาทนี้ได้น้อยมากเลยค่ะ ก็ไตร่ตรองเอาถ้ามีเงินก็อย่าเพิ่งส่งก็ได้นะคะตอนนี้เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้บอกทางบ้านอธิบายทางบ้านให้ฟังว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็เก็บเงินเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะให้ทางบ้านใช้เงินเก่าหรือ ใช้เงินที่มีอยู่ไปก่อนเพราะมันได้น้อยมากๆจริงๆจ้าต้องเห็นใจกันและคุยกันใช้สติในการครองตนนะจ๊ะ ส่วนการสื่อสารติดต่อสื่อสาร Facebook TikTok Instagram ไลน์ อย่างเงี้ยก็จะเป็นของต่างต่างประเทศก็จะโดนแบบว่า ปิดตัวปิดกั้นมองไม่เห็นเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถโหลด วี พี เอ็น ขึ้นมาได้ นะคะโหลด วี พี เอ็น ขึ้นมานะคะแล้วก็เข้าไปใน Play Store แล้วก็โหลด วี พี เอ็น นะมีให้เลือกเยอะแยะเลยว่าตัวไหนเนี่ย จะเข้ากับเรานะคะ เป็นกุญแจหรือเป็นรูปโลกหรือเป็น โล่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถโหลดเข้ามาได้ นะคะ และที่สำคัญการติดต่อสื่อสารกับสถานทูตอยากให้เพื่อนๆโหลดโปรแกรมนี้ค่ะ Telegram นะคะเราก็สามารถติดต่อกับเพื่อนๆทางอื่นได้กับคนอื่นได้ด้วย ถ้าไม่มี Facebook หรือ Messenger ของ Facebook หรือไม่มี TikTok แล้วหรือไม่มีอะไรที่ต่อได้ก็สามารถ Telegram เนี่ยค่ะเข้าไป Play Store แล้วก็โหลด Telegram สับเราเสร็จปุ๊บก็ นะคะกดเข้าไปใน ข้อมูลของสถานทูต เนี่ย เข้าไปนะคะแล้วก็มันก็จะมีข้อมูลของสถานทูตขึ้นมาเห็นไหมคะแล้วก็กดด้านล่างสุดเลยรับ รับ รับสถานทูต เป็นเพื่อนเราก็จะได้เป็นเพื่อนกับสถานทูตเขาก็จะได้ส่งข่าวสารมา เพราะช่วงนี้มีมิจฉาชีพนะคะหลอกว่าเป็น เป็นทำงานอยู่ในสถานทูตแล้วก็ขอเงินช่วยเหลืออะไรสถานทูตไม่ได้ทำนะคะ เพราะนั้นต้องใช้สติในการครองตนใช้สติในการไตร่ตรองหรือทำอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นควรจะ โหลด เทเลแกรมไว้นะคะเพื่อติดต่อกับเพื่อนๆหรือให้ทางบ้านได้ติดต่อ ได้ด้วย แล้วก็เราจะได้รับข่าวสารโดยตรงจากสถานทูต ตอนนี้ ถ้าทุกคนเข้าในสถานทูตได้แล้ว เข้าโปรแกรมในสถานทูตได้แล้วก็อย่าลืมไปกรอกข้อมูลนะคะว่าตัวเองอยู่ที่ไหน นะคะข้อมูลของตัวเองนะคะเขาจะได้รู้ว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็จะได้ติดต่อพวกเราได้นะคะ วันนี้กบก็มาแจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆได้ทราบเพราะว่าบางคนนี่ทางบ้านนี่โอ๊ยเขารบกันเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านอยากให้กลับบ้านแล้ว นะคะเงินเดือนเราอาจจะได้น้อยนะคะแล้วก็เกิดสงครามแต่พูดตรงๆตอนนี้ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องสงครามยังไม่มีมีแต่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องเงินเดือนเรื่องการครองชีพเท่านั้นเอง แต่เรื่องสงครามนี่ตุ้มตามตุ้มตามมันไม่มี ไม่ต้องกลัวนะคะถ้ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะคะขอให้เพื่อนๆฟังจากสถานทูตนะคะสถานทูตก็จะแจ้งมาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้เตรียมตัวแบบไหนอะไรยังไง นะคะให้เพื่อนๆใช้สติในการอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ปกติมากๆที่มอสโกหรือรัสเซียนะคะยังไม่มีอะไรเลยนะคะทำงานปกติกบก็ทำงานปกติทุกวันนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆสู้ๆนะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวกบจะส่งข่าวมาเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนละกันนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ